ท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่นะฮะถ้าหากว่าเป็นทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเราพร้อมนะอาจารย์ฉัตรประพล
ครับ พร้อมครับ
ค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของคนคนเดียวก็ตามแต่นะฮะแต่เรามองว่าเรื่องของคนคนเดียวอาจจะเป็นอุทาหรณ์ป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆกับคนอื่นๆก็เป็นได้
อา ครับ ให้ตระหนักรับรู้ครับ
เราก็นำเสนอแล้วก็ช่วยเหลือ
ครับ
นะคะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าหากว่ามีความรู้สึกเราลำบากเดือดร้อน
ครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะหรือว่าโอ้โหเจอปัญหาแล้วหาทางออกไม่ได้
อา
อยากจะให้ท่านโทรศัพท์เข้ามานะนั่งอยู่เฉยๆทุกข์เสียใจร้องไห้ ก็ช่วยได้บ้างนะฮะช่วยระบายอารมณ์ความเครียดแต่ว่าอาจจะไม่เจอทางออก
<chuckles> ครับ ครับใช่ครับ
โทรศัพท์เข้ามาหาอาจารย์ฉัตรประพลได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ อย่านิ่งเฉยโทรเข้ามาที่หมายเลข 0817159551 0817159552 และ 0817159553 ทั้ง 3 หมายเลขตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ทั้ง LineID และ
ค่ะ
Facebook ด้วยครับ
ใช่เรามาช่วยกันแก้ปัญหานะฮะถ้าแก้ได้แบบเรียบร้อย 100% เนี่ยเราต้องการอย่างนั้นเลยแต่ถ้าเกิดแก้ไม่ได้หมดนะฮะเราก็อยากจะแบ่งปันนะฮะความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนบรรเทาทุกข์กันลงบ้างนะฮะอย่างน้อยก็ลดทุกข์ไปได้สักครึ่งหนึ่งแก้ปัญหาได้สักบ้างก็ยังดี
อืม อา เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาให้ท่าน
ใช่นะฮะหรือว่าเร่งรัดเรื่องราวที่เป็นปัญหาคดีความอยู่
ครับ ครับ ครับ
ก็ดีนะฮะอย่างกรณีนะฮะของท่านนี้นะฮะเป็นคุณแม่ของผู้เสียหายค่ะทำเงินหาย 500,000 บาทนะฮะโดยลืมไว้บนหลังรถยนต์จากนั้นก็ขับรถออกไปนะคะเรามาพูดคุยกันค่ะคุณแม่ออนเนาะแม่ออนคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเงินนั้นเป็นเงินของคุณแม่หรือว่าเป็นเงินของลูกสาวจ๊ะ
เป็นเงินเก็บของครอบครัวน่ะค่ะ
อ๋อเป็นเงินเก็บของครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนั้นก็คือเห็นบอกว่าคุณแม่กับน้องเนี่ยขับรถคนละคันแต่ตามกันมา
ใช่ค่ะแม่ออกก่อน
อ๋อแม่ออกก่อน
ค่ะลูกตามทีหลัง
แล้ว น้องตามทีหลังแล้วเงิน
ค่ะ
500,000 อยู่กับใครแม่
รถ500,000อยู่ในรถของลูกสาว
อยู่รถของลูกสาว
ซึ่ง เราจะขนของแบบจากย้ายจากบ้านนี้ไปอีกบ้านหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็มีของเยอะๆหน่อยก็เลยลืมเอากระเป๋าอันนั้นไปวางไว้หลังคารถ
กระเป๋าที่ใส่เงิน 500,000 เนี่ยนะ
ใส่เงิน 500,000ค่ะเป็นกระเป๋าหนังสีดำสี่เหลี่ยมไม่ใบไม่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลืมไว้หลังคารถแล้วก็ออกรถเลย
แล้วน้องไปรู้ตัวอีกครั้งตอน
เราออกรถตั้งแต่บ่ายโมงประมาณบ่ายโมงไปรู้ตัวอีกทีประมาณ สองทุ่ม ก็แบบลืมไปเลยอะลืมคิดไปเลย
อ๋อ
เพราะว่าของมันเยอะเรานู่นนู่นนี่นั่น
เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
เราลืมนึกไปเลย
พอรู้ตัวแล้วก็
ก็ตกใจว่า
บ้านแตกค่ะ
อุ๊ยกระเป๋าตังค์ถือมาเราไปไหนวะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบว่า
เริ่มนึกย้อนหลัง
ไปหาในรถก็ไม่มีไปหาที่บ้านใหม่ก็ไม่มี ก็เลยไปขอดูกล้องข้างๆบ้านเขาเห็นกำลังถอยรถเห็นกระเป๋าอยู่บนหลังคารถ
อ๋อแสดงว่าเราเห็นตอนกระเป๋าอยู่บนหลังคารถ
เห็น
ลูกสาวเราไม่ได้หยิบจากบนหลังคาเข้ารถนะแม่
ไม่เลยเห็นตอนถอยออกมาเห็นกระเป๋าอยู่บนหลังคารถเลย
โอ้โห
ในระหว่างทางเราไล่กล้องเทศบาลดูก็จะเห็นกระเป๋าอยู่บนหลังคารถตลอดทางเลย
อ๋อื
อ มครับชัดเจน
เห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยชัดเจนค่ะ
และแล้วกระเป๋าก็บายบายรถกระเป๋าก็หล่นจากรถตอนไหนคุณแม่
ครับ
ตกอยู่ทาง เลี่ยงเมืองนนท์ซอย7 เนี่ย
ตรงเลี่ยงเมืองนนท์ซอย
ค่ะค่ะค่ะ
7 เห็นประเด็นนี้นะคะคุณแม่ไปดูกล้องวงจรปิดบอกเจอรถคนที่คันที่จอดแล้วก็เจอคน
อืม
ค่ะ
ลงมาเก็บด้วยเหรอคุณแม่
เห็นเลยค่ะ
เป็นรถ
โตโยต้าแท็กซี่สีเหลืองอะค่ะ
ในรูปเลยนะฮะ
ในรูป
นะในรูป
ท่านผู้ชม
ตามรูปเลยค่ะตามรูป
นะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นภาพมาแล้วนะแต่ว่าทะเบียนอาจจะไม่ชัดใช่ไหมคะ
เลยค่ะ แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาแล้วค่ะ
อ้าว
ได้มาครบหมดเลยค่ะ
ค่ะเพราะไม่ยากนะดิฉันว่านะคะ
ไม่ค่ะค่ะได้ครบหมด
ค่ะแต่ว่ากรณีนี้คุณแม่ก็ได้ไปติดต่อผ่านทางสมาคมการค้าส่งเสริมการส่งออกและการลงทุน
ค่ะ
นะฮะก็คือทางคุณนรินทร์ปิยะสัจเดชที่เป็นเลขานุการสมาคมเข้ามาช่วยด้วยอีกทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนรินทร์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ครับ
ค่ะ ค่ะถามทางคุณนรินทร์นะฮะพอหลังจากคุณแม่ออนไปแจ้งนี่ทางสมาคมเราช่วยดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างคะ
ผมประสานกับทางพี่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็คือใกล้เคียงที่รู้จักกันเนี่ยให้เขาช่วยประสานให้ไปติดต่อที่สน.
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ประสานกับทางหัวหน้าก็คือเรื่องของช่วยกันติดตามเรื่องของภาพกล้องวงจรปิดต่างๆ
ค่ะ
จนได้ตามตัวมาถึงในส่วนตัวแท็กซี่ได้ แล้วก็ให้เร่งประสานต่อ
อืม
แต่ตอนนี้เท่าที่มีปัญหาอยู่คือทางแท็กซี่เนี่ยยังไม่ยอมรับในส่วนของตัวเงินตัวนี้ ก็เลยอยากจะฝากทางรายการช่วยประสานต่อให้นิดนึงว่ามีใครท่านไหนคือจริงๆเราอยากให้สังคม
โอ้
ถ้าเจอของตกของหล่นเนี่ยให้มาช่วยกันคืนให้มีภาพลักษณ์ที่ดีมากกว่าแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเป็น
อืม
รูปแบบของการฟ้องร้องอะไรกันไปมันจะไม่ดี
ค่ะ
ก็อยากให้ทางรายการช่วยดูให้นิดนึงแต่เราก็ช่วยประสานให้กับทางเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะในเรื่องนี้นะคะหลังจากที่เราได้รับแจ้งจากคุณนรินทร์นะฮะแม่ออนทีมงานก็กำลังประสานงานนะฮะไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเป็นพื้นที่ของสภ.เมืองนนทบุรีเรามีสายท่านพันตำรวจตรีทิติปกรณ์คุ้มเปาอินอยู่ในสายกับเรานะฮะเป็นพนักงานสอบสวนเดี๋ยวพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะท่านสารวัตรทิติปกรณ์ค่ะ
อืม ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะกรณีของลูกสาวแม่ออนที่ลืมเงิน 500,000 บาทไว้ 500,000 บาทไว้บนรถแล้วก็เคลื่อนรถออกไปมีแท็กซี่มาเก็บได้ภายหลังตำรวจดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วคะสารวัตรคะ
ครับผม อ๋อ ตอนนี้ทางฝ่ายสืบอะพิสูจน์ทราบทะเบียนรถและพิสูจน์ทราบตัวบุคคลแล้วนะครับนะ ตอนนี้กำลังติดตาม
ค่ะ
คาดว่าจะได้ผลเร็วๆนี้ครับผม
คือยังไม่เจอตัวเขาใช่ไหมฮะยังไม่เจอตัวกันใช่ไหมฮะ
รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้สืบกำลังตามอย่างกระชั้นชิดเลยครับ
ค่ะแต่ว่ารถแท็กซี่นี้ดูลักษณะน่าจะเป็นรถแท็กซี่บริษัท
ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ส่วนบุคคลนะสีเหลืองนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มีการเช่าซื้อต่อไปอีกสอง
อ๋อ
สองทอดครับผม
ค่ะค่ะคิดว่าเราน่าจะใช้เวลาอีกนานไหมคะสารวัตรกว่าจะสามารถติดตามตัวพี่โชเฟอร์คนนี้ได้อะค่ะ
อ่า เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ใกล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 ้จะได้ตัวแล้วครับได้ใกล้จะพบตัวแล้วนะครับนะ
ครับ
ค่ะดิฉันรับรอง
รู้แล้วว่าแท็กซี่ตอนนี้จอดอยู่ตรงไหนนะครับนะ
ค่ะไม่นานคุณแม่
ครับ
ครับผม
รับรองก่อนลอยกระทง
<chuckles>
นะ
ครับผม
นะดิฉันว่า
เร็วๆนี้น่าจะมีข่าวดีครับผม
อาครับ
ค่ะค่ะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะขอให้หาเจอเร็วๆนะคะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านสารวัตรทิติปกรณ์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับผม ได้ครับผมครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะถามเชิญค่ะ
ครับ กรณีนี้เงินตกนี่ เท่าไหร่นะครับ71ล้านหรือเท่าไหร่นะอ๋อ
<chuckles> 500,000อย่าไปเข้า
500,000 อ๋อ 500,000 500,000
ถ้า71ล้านนี่จะให้อาจารย์ฉัตรประพลไปช่วยหาด้วยนะฮะตำรวจอย่างเดียวคงไม่พอต้องใช้ทนายความช่วยหาด้วยแต่ถามอาจารย์ฉัตรประพลนะฮะว่าในกรณีนี้หากแท็กซี่เขาเก็บได้หรือใครก็ตามใครที่เก็บเงินคนอื่นได้แล้วไม่คืน
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นไหมฮะ
เกิดอีกครับผมเพราะว่าการที่เราเก็บของตกหล่นได้ถ้ากฎหมายทางแพ่งก่อนนะ
ค่ะ
กฎหมายทางแพ่งเนี่ยก็มีมาตรา13 1323เขาก็บัญญัติเอาไว้ว่าเก็บของตกได้ก็ให้คืนเจ้าของภายใน3วันนะครับผม
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าติดต่อเจ้าของแล้วนะครับมีสิทธิ์ได้สินจ้างด้วยนะจากการเก็บได้แต่ต้องไปคืนเจ้าของก่อนไงหรือว่าเอาไปแจ้งตำรวจเขาภายใน3วันนะครับแต่ถ้าอยู่กับตำรวจแล้ว1ปีแล้วยังไม่ได้เนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะตกเป็นของผู้เก็บได้ด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมใช่ๆ
นะครับผม
ตามหาเจ้าของไม่เจออย่างนั้นใช่ไหม
อ่ะนี่กฎหมายทางแพ่งแต่กฎหมายทางอาญาเนี่ยดูจากเจตนาเจ้าของเขาตามหาการตามหาก็คือการเขาเรียกยังไม่สละสิทธิการครอบครอง
ค่ะ ใช่
ในการเป็นเจ้าของนะครับดังนั้นก็เป็นความผิดฐานลักทรัพย์
ค่ะ
อืม
นะครับดังนั้นเคสเนี้ยก็คือลักทรัพย์แหละนะครับ
ถ้าไม่เอามาคืนภายใน3วัน
เจตนาเนี่ยใช่ใช่
ได้ไหม ตอนนี้เหตุเกิดกี่วันแล้วแม่ออน
เกิดเมื่อวันที่30ตุลาค่ะ
30 ตุลาเรานับ 30เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
30 ตุลา31 ตุลาวันนี้1 พฤศจิกายน
3 วันแล้ว
ครับ
ถ้าวันนี้แท็กซี่ไม่ติดต่อขอกลับเอาเงินกลับมาคืนนะฮะท่านนรินทร์คุณผู้ชมเข้าข่ายไหมครับ
ครับ อ๋อเข้าข่ายครับจริงๆก็อาจจะ เข้าข่ายตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าอันนี้เราอาจจะรู้จักสื่อจากอะไรนะครับแต่ถือว่าถ้า
ค่ะ
ดูตามกฎหมายเนี่ยก็เขาก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับทีนี้ว่าอย่างที่บอกคืออยากจะให้คนไทยที่เมื่อเจอของเก็บได้ก็ให้ถือว่ามันเป็น เขาเรียกว่าหน้าที่พลเมืองที่ดีนะ
ไม่ใช่ของเรานะ
ใช่
ครับที่เอามาคืนแต่ทีนี้ต้อง ชื่นชมตำรวจผมจะบอกว่าดูไม่ยากหรอกครับในการเก็บ ของตกได้เพราะหนึ่งมีกล้องวงจรปิด
ค่ะ
มันจะบอกเวลาที่ตกในกล้องเนี่ยมันก็จะมีเวลา
ใช่ ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็น GPS ของรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายแท็กซี่นะครับเพราะก็รู้แล้วว่าวอกันแล้วว่าไอ้แท็กซี่คันนี้เพราะเขาจะมีระบบของเขาอยู่ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่ยากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะคุณนรินทร์คะในการดำเนินการนะเดี๋ยวทางรายการก็จะช่วยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอีกทางหนึ่งเป็นระยะระยะนะฮะแต่ทางคุณนรินทร์เนี่ยในฐานะเราเป็นเหมือนกับคนกลางในการประสานงานอยากให้คำแนะนำกับคนที่เป็นผู้เสียหายลักษณะนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ
นะครับก็ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณทางรายการก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีรายการดีๆอย่างนี้ผู้เสียหายแต่ละคนเนี่ยก็ไม่รู้จะพึ่งที่ไหนนะครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่เกิดความเสียหายแบบนี้ครับก็พยายามจะต้องติดต่อเข้ามาทางเพจของสมาคมหรือว่าทางช่องในทางของสนามเป้าโดยตรงนะครับแล้วก็แจ้งเหตุให้ทางรายการทราบว่าเหตุการณ์ไปถึงไหนแล้วแล้วก็มีอะไรที่ช่วยคำแนะนำได้บ้างทางรายการหรือทางต่างก็จะช่วยกันดูแลกันต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะต้องขอบคุณคุณนรินทร์ปิยะสัจเดชมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้คุณแม่500,000 บาทนี่เก็บกันนานไหมเนี่ยคุณแม่
ค่ะ ก็นานค่ะ
เนาะถือว่าเป็นเงินที่แบบครึ่งล้านเยอะเลยนะฮะตอนนี้เราก็ลุ้นนะว่าทางตำรวจเจอแท็กซี่แล้วพี่แท็กซี่เขาจะว่ายังไง
ใช่ค่ะ จะว่ายังไงคะ
แม่ออนถามถ้าเกิดสมมติแท็กซี่เขาเอามาคืนแม่ออนจะว่ายังไง
ก็ดีใจค่ะ <chuckles> ขอบคุณด้วยอาจจะให้รางวัลด้วยค่ะ
ขอบคุณนะ อาจจะให้รางวัล
อาครับผม
ไม่อาจค่ะถ้าให้รางวัลด้วยค่ะ
อือฮึ
ถ้าเมื่อคืนเรานะคะภายในวันนี้ก็ได้ค่ะเพราะนี่วันที่3แล้ว
ครับ
คือถ้าเกิดไม่คืนนี่มันไม่ได้เลยนะเพราะหลักฐานทุกอย่างมันชัดเจนหมดเลยไหมฮะอาจารย์ฉัตรประพล
ไม่ได้อะ ครบหมดเลยค่ะ
ชัดหมดแล้วครับผมนะฮะ
นะเพราะบางคนอาจจะบอกอุ๊ยภาพไม่เห็นชัดเลยทะเบียนรถไม่ชัดจะจับกันเจอเหรอตามหลักของการสืบหานะฮะหลักฐานพยานเนี่ยถือว่ายากไหมอาจารย์ฉัตรประพลเป็นทนายความ
ครับ ก็ตามที่เล่าไปนะครับการแกะรอยเนี่ยขนาดผมไม่ใช่ตำรวจผมยังมองว่าเราไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้เรายังมองรู้วิธีการแล้วชุดสืบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สวนของพื้นที่เนี่ยเขามีเครื่องมือเครื่องไม้เขามีเครือข่ายเขามีอำนาจ
ค่ะ
ในการที่จะไปเสาะแสวงหาพยานหลักฐาน
อือฮึ
โดยชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
ครับไม่ยาก
ไม่ยากนะแล้วเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเยอะ
ครับ
เยอะมากค่ะ
มาก
ครับ
นะฮะมีโอ้โหตั้งเท่าไหร่เป็นพันเป็นหมื่นตัวก็ว่าได้รวมๆกันในพื้นที่ 2-3 จังหวัดที่เป็นปริมณฑลเอาละจุดนี้เนี่ยอาจจะมองไม่ชัดถูกไหมฮะแต่อย่าลืมเขาไล่เวลาอีก5นาทีรถคันนี้วิ่งมาเขาไปดูกล้องวงจรจุดอื่นจุดอื่นก็ได้นะท่านผอ.เขตทุ่งครุมายิ้มเลยบอกที่เขตทุ่งครุนี่กล้องเพียบนะฮะเห็นหมดนะใครทำอะไรยังไงใช่ไหมคะอันนี้ก็ตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าคุณแม่คะแล้วเราทำยังไงไม่ให้ลืม
ครับ ครับ อืม ครับ
เงินได้คะคุณแม่
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าขนของแล้วมีลูกมีเด็กอ่อน2คน
ดีกว่าลืมเด็กอ่อนนะ
<chuckles> 2คันคันละคนเลย
อ๋อ
คันละคนก็บอกว่าอยู่กับหลานมั่งอะไรมั่ง
อืม
เพราะว่าพะวงอยู่ของในรถที่จะขนไป
ค่ะ
ก็เลยลืมแมะไว้ก่อน
ดิฉันก็ได้ยินอยู่แว่วๆนะ
วางแมะไว้ <chuckles>
ลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมหลานก็เลยเลือกลืมเงินหรือเปล่าคะ ไม่ควรนะฮะก็คือหลานนี่ลืมไม่ได้อยู่แล้วนะแต่เงินนี่ก็ถ้าเยอะขนาดนี้ก็
ค่ะ <chuckles> ลืมค่ะ
มันน่าจะแบบคล้องติดตัวเนาะเหมือนเวลาเราไปเที่ยวแล้วแบบเรากลัวกระเป๋าเงิน
ปกติจะใส่กระเป๋าหนังสี่เหลี่ยมไว้
ผมว่าบางทีเนี่ยคนที่เขาเอาเงินไปเนี่ยเขาอยากจะคืนให้เจ้าของที่แท้จริง
แต่หาไม่เจอเหรอ
ใช่เพราะว่าการที่จะไปแจ้งหน่วยงานไหนหรือแจ้งตำรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเขาก็ยังตัดสินใจอยู่
อืม
แต่ถ้าเจอเจ้าของที่แท้จริงออกสื่อออกอะไรมาโอเคเขาอยากคืนให้
อาใช่ค่ะใช่
ก็เป็นไปได้ครับ
มาคืนให้ในรายการของเราก็ได้
ครับ
ก็ได้ค่ะ
เพราะความบริสุทธิ์ใจนะฮะแ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
ต่ว่าถ้าเกิดการที่เราแบบไม่รู้ว่าเป็นของใครเนี่ยนะฮะอาจารย์ฉัตรประพล
ครับ
เราเอาไปฝากตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะลงบันทึกชื่อนามสกุลเราไว้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเจ้าของเขาจะมาขอบคุณยังไงเขาก็ตามตัวเจออยู่แล้วใช่ไหมฮะอาจารย์ฉัตรประพล
อืมครับ ก็เป็นวิธีที่ถูกต้องครับอืม
นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมาเสี่ยงต่อการกระทำผิด
ครับ
กฎหมายนะถ้าบางคนบอกก็ยังไม่ว่างเอามาคืนเนี่ยเลย3วันมาแล้วเอามาคืนวันที่4ที่5ได้ไหมคะ
อา ก็เป็น มันต้องดูจากเจตนานะว่าพอเป็นคดีแล้วก็ต้องดูจากเจตนาอย่างที่บอกว่ามันพฤติการต่างๆมันไม่ได้ไปขโมยของในร้านนู่นนี่ต่างๆนะครับดังนั้นมันก็เป็นเขาเก็บ
อืมใช่ค่ะใช่
นะครับนั้นถ้าเขาเก็บแล้วมันมาปรากฏได้เนี่ยก็ถือว่ามันไม่ไปตกลงที่อื่นแล้วหาไม่เจอก็ดีแล้วแต่ทีนี้ว่าตรงเนี้ย จะดื้อจะรั้นในพฤติการแค่ไหนใช่ไหมโอเคถ้าผมจับเจอแล้วผมก็เอามาคืนแล้วกันแต่คืนช้าหน่อยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
คืออยากจะบอกว่าถ้าพี่ไม่สะดวกเอามาคืนเดี๋ยวหนูไปรับคืนก็ได้ค่ะ
<chuckles>
<laughs> เพราะบางท่านอาจจะเอารถไปต่างจังหวัดไง
ครับผม
แล้วก็ไม่กล้าเอาเงินไว้ที่ห้องพักเพราะเดี๋ยวเผื่อคนมางัดเงินเขาหายต้องรับผิดชอบใช่ไหมแล้วก็ต้องไปส่งแขกที่อุบลราชธานีอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
ก็เลยอาจจะถือเงินติดตัวไปก็โทรมาแจ้งไว้ก่อนเงินอยู่กับผมนี่แหละเดี๋ยวพอผมส่งแขกเสร็จผมกลับมาถึงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวนัดเจอกันอย่างนี้ก็ได้เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าข้างในมีเงินอยู่คุณเก็บได้
นะฮะเอาละคุณแม่อยากจะฝากอะไรถึงพี่แท็กซี่ทิ้งท้ายหรือว่าใครก็ตามที่เก็บเงินคนอื่นได้เก็บของคนอื่นได้ว่ายังไงคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ บอกแท็กซี่นะคะว่าเอามาคืนเถอะค่ะ เพราะว่าเรามีหลักฐานครบทุกอย่างหมดเลยค่ะ กทรถทะเบียนรถชื่อคนขับรู้หมดเลยค่ะ ไม่รอดหรอกค่ะ มาคืนดีกว่าค่ะ จะได้อยู่ในสังคมแบบดีๆนะคะ
เนาะ
ค่ะ
นะอาจจะเผลอ
ค่ะ
อืม
ไปนิดหนึ่งไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
นะฮะตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วมาคืนกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ใช่ๆ
ท่านผู้ชมครับวันนี้1พฤศจิกายนที่เราออกอากาศนะเดี๋ยวคงได้เงินคืนเร็วๆนี้แล้วเดี๋ยวเรามาแ
ค่ะ
อืม
จ้งข่าวกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะขอบคุณแม่ออนมากๆนะคะขอบคุณมากค่
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ
นะคะเรื่องนี้ไม่ได้แค่ประสงค์จะตามหาเงินคืนนะฮะแต่ว่าอยากจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจด้วยนะฮะอาจารย์ฉัตรประพลถ้ามีเงินเยอะๆนี่ทำยังไงฮะอาจารย์เวลาจะนำเงินไปนู่นไปนี่อะค่ะ
อา คือมันไม่ไปถึงตรงนั้นคือเงินมันยังไม่เยอะสักทีหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็อยากจะให้มีใครโอนเงินนะมีผู้ใหญ่ใจดีให้โดยเสน่หาเหมือนกันใช่
71 ล้านไหมคะ นะดิฉันว่าถ้าอย่างนั้นก็คงอยู่ใกล้กันมากไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะได้ช่วยเหลือกันต่อแน่นอนใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายปรึกษากันได้
<laughs> ครับ
ใครที่ลำบากยากไร้แล้วต้องการความช่วยเหลือเช่นผู้สูงอายุคนพิการคนป่วยช่วงหน้าค่ะเราจะบอกวิธีช่วยเหลือกันนะคะ
ครับ อาครับ
ค่ะสักครู่มาติดตามในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ
ติดตามครับ
เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ